สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ของชาวลัคนาราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน จนถึงวันที่ 16 ตุลาคมแต่ถ้าหากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีกันย์ คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้ จะตรงจุดตรงดวงท่านมากที่สุดด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ คือดาวพระพุธได้โคจรอยู่ในภพมรณะ โดยจะโคจรอยู่ภพนี้แค่2วันเท่านั้นคือวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์อาจมีเหตุให้เดินทางบ่อยเดินทางไกล หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลง แต่บางท่านก็อยู่ในสภาวะเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่าย หรือมีสภาวะเบื่อเซ็งๆ ไม่อยากเข้าสังคม อาจได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับ หรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยก็ได้ ในวันที่ 2 มิถุนายน ดาวพระพุธก็จะโคจรเข้าภพสุภะเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรือง ความดีงาม บุญกุศลเป้าหมายของชีวิต และดาวประจำตัวของท่านก็โคจรอย่างรวดเร็วด้วย ทำให้ความคิดความอ่านของท่านก็รวดเร็วตามไป คิดไวทำไว โดยระยะนี้ท่านเองอาจได้เดินทางไกล อาจได้ไปต่างจังหวัดไกลๆไปยังต่างประเทศเลยก็ได้ ยิ่งดาวประจำตัวของท่านนั้นโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่โคจรได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขและดาวพระมฤตยูด้วยนะคะ เป็นการย้ำว่าชีวิตของท่านอาจจะชีพจรลงเท้าร้อนที่อยู่อยู่เฉยไม่ค่อยได้ นอกจากการได้เดินทางไกลแล้ว อาจได้ไปศึกษาความรู้เพิ่มเติม ไปเรียนต่อขั้นสูงก็ได้ เพื่อเติมเต็มความรู้ความสามารถของท่าน ก็นับว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะ ประกอบกับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีเป้าหมายที่อยากจะทำชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าท่านจะคิดจะทำอะไรก็จะได้รับความร่วมมือ มีที่พึ่งให้การช่วยเหลือเกื้อกูลท่าน แถมท่านเองก็จะมีความคิดที่สร้างสรรค์ มีไอเดียบรรเจิด จนสามารถนำความคิดนำไอเดียที่ท่านมีนี้ มาต่อยอดธุรกิจของท่าน จนมีความเจริญรุ่งเรืองได้ดีอีกด้วย ดาวพระเสาร์เองก็โคจรอยู่ในมุมอริต่อดวงชะตาของท่าน ทำให้ระยะนี้บุตรหลานบริวารนะคะ อาจมาสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้กับท่าน ต้องคอยมาจัดการต้องคอยมาแก้ไข มาเป็นภาระกับท่านด้วย หรือบุตรหลานบริวารของท่านอาจไม่ค่อยเชื่อฟังท่าน มีความดื้อรั้นเกิดขึ้น ก็ขอให้ค่อยๆตักเตือนกันไป ทางด้านดีคืออุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในระยะนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์จะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้ หากมีศัตรูคิดร้ายต่อท่านในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านอยู่เฉยๆ อย่าไปตอบโต้ เพราะศัตรูจะแพ้ภัยไปเอง ศัตรูแพ้ภัยในที่นี้ต้องเป็นศัตรูที่เกิดขึ้น โดยที่ท่านไม่ได้ไปสร้าง ไม่ได้ไปก่อเรื่องขึ้นมา แต่หากท่านเองจงใจไปสร้างศัตรู คราวนี้ศัตรูจะสร้างความเสียหายกับท่านได้ อาจกลายเป็นคดีความฟ้องร้องกันเกิดขึ้น ระยะนี้ด้านดีอีกด้านหนึ่งคือชาวลัคนาราศีกันย์ หากได้ออกงาน ออกสังคมมีการเดินทาง ท่านจะมีความโดดเด่น และได้รับโอกาสที่ดีกลับมาด้วย ท่านจะได้มิตรที่ดีและผู้ใหญ่ให้การเกื้อกูล ส่งเสริมท่าน นำพาสิ่งดีๆมาให้กับท่านด้วย เพราะฉะนั้นติดขัดสิ่งใดให้เข้าหามิตรรู้ใจ หรือผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือดู และระยะนี้หากท่านได้ทำบุญทำกุศล ทำคุณงามความดี ทำในสิ่งที่ถูกต้องมาก่อนหน้านั้น ผลบุญคุณงามความดีจะกลับมาตอบแทนท่านในระยะนี้อีกด้วย เรียกว่าบุญภาวาสนาส่ง ในเรื่องที่ต้องระวังในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในบ้านในครอบครัวของท่าน อาจอยู่ในสภาวะเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่าย รวมถึงคนรักคู่ครองของท่านด้วย ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพระศุกร์ได้โคจรอยู่ในภพลาภะโดยโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ร่วมกับดาวคู่มิตรคือดาวพระอังคารที่โคจรได้ตำแหน่งนิจทำให้เรื่องรายได้การเงินนั้นยังคงดี หาเงินได้ง่าย หมุนเงินได้คล่อง ทำน้อยได้มาก นับว่าเป็นวาสนาในช่วงนี้นะคะ เรื่องที่จะเกิดขึ้นนี้ท่านต้องผูกดวงวังลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีกันย์ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น แถมในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภทำอะไรก็ได้รับความสะดวกสบาย ท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินชดเชย เงินตกเบิกเงินค้างจ่าย หรือมักได้ลาภจากทางไกล แถมมีมิตรสหายชักนำให้ได้เจอช่องทางรายได้ มีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วย ยิ่งท่านใดทำธุรกิจทางด้านการบริการ การนำเข้าส่งออก การเดินทาง การค้าขาย ก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่ากับท่านค่อนข้างมาก ส่วนอาชีพอื่นนะคะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรในเรื่องนี้ นับว่าเป็นโอกาสจังหวะดี โอกาสทองของท่านเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ในเมื่อดวงดาวโคจรเข้ามาเกื้อกูลท่านแบบนี้ ก็อยู่ที่จังหวะที่ท่านเนี่ยจะไขว่คว้า หามาได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับความสามารถและลักษณะของงานที่ท่านทำน้ำขึ้นต้องรีบตักแล้วนะคะทางด้านรายจ่ายในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายไปกับภายในครอบครัวบุตรหลานบริวารการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่ที่ทางทำมาหากินยวดยานพาหนะหรือกับสุขภาพของคนในครอบครัวท่านใดที่มีลูกหนี้ในช่วงนี้นะคะระวังลูกหนี้จะหนีหนี้หายหน้าไปเลยหรือจ่ายไม่ครบด้วยยิ่งเป็นเรื่องหนี้สินแล้วท่านจะเครียดมากเลยนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นหากท่านเป็นลูกหนี้ก็ระวังจะถูกทวงหนี้ด้วยนะทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะสภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นยังคงมีความก้าวหน้าที่ดีนำมาซึ่งชื่อเสียงกับท่านได้โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะงานที่ต้องมีการเดินทางไกลงานมีตำแหน่งเหล่านี้นะคะถือว่าจะมีความก้าวหน้าหรืองานราชการก็ได้ถึงแม้ว่างานจะมีเรื่องกดดันบ้างเหนื่อยบ้างรับผิดชอบเยอะหรือถูกเอาเปรียบบ้างนะคะแต่ท่านจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆไปได้บางท่านผลงานดีเด่นได้รับตำแหน่งนะคะได้รับการเสนอชื่อโปรโมทด้วยท่านใดที่ว่างงานถือว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีในการที่ท่านจะยื่นสมัครงานนะคะทางด้านเจ้าของกิจการก็ไปได้ดีเช่นเดียวกันแต่ท่านควรเข้าไปจัดการดูแลระบบงานของท่านบ้างอย่าปล่อยปละละเลยยิ่งช่วงนี้บริวารก็พึ่งพาได้ไม่เต็มที่ดีไม่ดีบริวารมาสร้างปัญหาสร้างความหนักใจกับท่านต้องมาคอยแก้ไขด้วยหรือบริวารของท่านอยู่ดีก็ขาดงานลาป่วยลาหยุดบ่อยแบบนี้ทำให้ระบบงานของท่านเสียไปด้วยทางด้านความรักคนโสดนับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ชาวลัคนาราศีกันย์ที่เป็นคนโสดจะได้พบได้เจอคนถูกใจเข้ามาอาจพัฒนาจากความเป็นเพื่อนหรือคนสนิทมาเป็นแฟนอาจเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วทั้งคุณและคู่ครองต่างมุ่งมั่นกับหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบโดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการหารายได้เพื่อสร้างความมั่นคงกับคนในครอบครัวของท่านด้วยและช่วงนี้บุตรหลานบริวารของท่านอาจจะว่านอนสอนยากนิดนึงหรือมีเรื่องจุกจิกใจหน่อยก็อดทนกันไปนะคะและอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงไหว้พระไหว้เทพตามวันเกิดของแต่ละท่านและช่วงอายุแต่ละคนด้วยสามารถใช้ความรู้ที่อาจารย์ให้ไว้นี้นะคะได้ตลอดชีวิตของท่านเลยและการรับมือกับดาวพระราหูด้วยที่โคจรอยู่ในมุมมรณะต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์และจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาปี 66 นี้ด้วย หากชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดอยากจะไปรับชมรับฟังนะคะ เพื่อเติมเต็มความรู้ และเพื่อวางแผนชีวิตของท่าน ท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ ส่วนท่านใดอยากจะมารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัว ก็สามารถติดต่อจะมาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ และคอมเมนต์ที่ดีๆ ที่เติมเต็มกำลังใจให้กันเสมอมาด้วย ก็ขออย่าเป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ